มนัสวัดอ่าวใหญ่ จังหวัดตราด ศิษย์เอกสายตรง หลวงพ่อคง สุวรรณโน 7ป่าพยับคำพันธ์ 8คุณแจ็คศรีรองเมือง สายตรงหลวงพ่อเกษม เขมโก 9คุณต้อม สำนักจันทร์ สายตรงหลวงพ่อกวย ชุตินทโร 10คุณก้มวงสว่าง เซียนพระสายอีสาน สายตรงหลวงปู่ฟั่น อาจาโร เป็นต้น มวลสารที่ผู้สร้างใช้ใจตั้งใจอย่างมาก เพื่อต้องการให้นารายณ์จักรเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้น เผยแพร่บารมีหลวงปู่ให้ได้มากที่สุด เท่าที่ผู้สร้างและทีมงานจะทำได้ ไปเป็นกำลังใจให้ผู้สร้าง ไปหาปู่ของพวกเราเติมพลังกันครับ เพราะรอยยิ้มของหลวงปู่คือความสุขของพวกเรา ลูกหลานหลวงปู่ สมหวังทุกอย่างแล้วเจอกันครับ